สาม เคล็ดลับผ่อนชำระสินเชื่อบ้านให้หมดเร็ว อยากผ่อนชำระสินเชื่อบ้านให้หมดเร็ว ต้องดูคลิปนี้ให้จบ หนึ่ง ลดระยะเวลาในการผ่อนชำระให้สั้นลง ด้วยการจ่ายค่าผ่อนชำระสินเชื่อบ้านต่อเดือนให้มากขึ้น สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือโปะเป็นเท่าตัวเลยหากทำได้ ซึ่งเทคนิคนี้จะทำให้เราผ่อนชำระสินเชื่อบ้านได้เร็วขึ้น จาก สามสิบ ปีเหลือเพียง เก้าถึงสิบ ปีเท่านั้น หากไม่สามารถโปะได้ลองใช้วิธีผ่อนชำระสินเชื่อบ้านให้เร็วขึ้น เช่น จากเดิมผ่อนบ้านทุกสิ้นเดือน เดือนถัดไปก็ลองเลือกผ่อนชำระสินเชื่อบ้านให้เร็วขึ้น เป็นวันที่ ยี่สิบห้า แล้วขยับวันผ่อนบ้านทุก ห้า วันให้เร็วขึ้นไปเรื่อยๆ จะทำให้ทั้งปีสามารถผ่อนบ้านไปได้ถึง สิบสี่ งวด เท่ากับผ่อนเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เราผ่อนชำระสินเชื่อบ้านได้หมดเร็วขึ้นจาก สามสิบ ปีเหลือเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น และเมื่อมีเงินก้อนเช่นโบนัสก็นำมาโปะเพิ่มได้ ก็จะช่วยลดระยะเวลาในการผ่อนเพิ่มได้อีกด้วย สอง รีบผ่อนในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยต่ำในช่วง สาม ปีแรกจะได้รับสิทธิพิเศษจากสถาบันการเงินที่ให้สินเชื่อ เช่น ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สาม ปีก็ให้รีบโปะในช่วงนี้ จะทำให้เงินที่เราผ่อนไปช่วยลดยอดเงินต้นได้มากขึ้น สาม ขอรีไฟแนนซ์หรือขอปรับลดอัตราดอกเบี้ยผ่อนบ้านกับธนาคารเดิม Retention การทำรีไฟแนนซ์เป็นการสร้างสภาพคล่องของการใช้หนี้ และยังช่วยลดอัตราดอกเบี้ย ที่สำคัญเมื่อเราได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ย จะทำให้เงินที่เราผ่อนชำระสินเชื่อบ้านต่อเดือน ไปลดเงินต้นได้มากขึ้น และยอดหนี้บ้านของเราก็จะหมดได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นการตัดสินใจซื้อบ้านในแต่ละครั้ง จึงควรศึกษาข้อมูลและวางแผนการเงินของตัวเองก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าการซื้อบ้านจะไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพคล่อง และความสามารถในการออมเงิน ซึ่งก็คือการทำลายความมั่นคงและความมั่งคั่งในอนาคตของตัวคุณเอง และการทำรีไฟแนนซ์ก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ที่สำคัญก็คือเราจะต้องพิจารณาข้อกำหนด เงื่อนไขของสถาบันการเงิน และผลประโยชน์ที่จะได้รับ จึงควรใช้เวลาศึกษากันสักนิดก่อนตัดสินใจเลือกนะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญทางการเงินได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาอู่ทอง
ช่องทางใหม่ง่ายกว่าเดิม เพียง add at SCB Connect เลือกบริการยอดนิยม นัดปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ เลือกวันและสาขาที่สะดวก เพียงเท่านี้ก็นัดหมายคุยกับพนักงานสาขาได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้ว